เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้เปิดตัวนักร้องหมอรำคนใหม่ นามว่าฮักแพง เธอมีอายุเพียง สิบหก ปี น้องฮักแพงได้มาออดิชั่นกับบอสโจ โชว์ร้องเพลง ด้วยน้ำเสียงอันมีเอกลักษณ์และทรงพลัง น้องฮักแพงร้องเพลงได้หลากหลายรูปแบบ หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่ง หมอลำ คลิปที่เปิดตัวน้องฮักแพงในเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีคนชม หนึ่งวัน หนึ่งล้านวิวค่ะ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นกระแสตอบรับที่ดีมากๆค่ะ น้องฮักแพงไม่เคยขึ้นแสดงโชว์ร้องเพลงหมอรำวงไหนมาก่อน แต่ตอนน้องฮักแพงอายุ สิบสอง ปี เคยร้องเพลงประกวดกับน้องโซเฟีย สาวน้อยเพชรบ้านแพง และเคยไปออดิชั่นไมค์ทองคำมาแล้วค่ะ และน้องก็เคยเป็นแดนเซอร์ตั้งแต่อยู่ป ห้า ค่ะ น้องฮักแพงได้เปิดเผยว่าน้องมีพี่อุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นไอดอล เป็นแรงบันดาลใจให้น้อง น้องรู้สึกประทับใจในตัวพี่อุ๋งอิ๋ง ตั้งแต่ได้ดูคลิปที่พี่อุ๋งอิ๋ง มาออดิชั่นเข้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย พูดได้เลยค่ะว่าน้องฮักแพงเป็นแฟนคลับตัวยงของอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆ เพราะน้องติดตามอุ๋งอิ๋งตั้งแต่แรกเริ่มจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ แต่ก็ไม่วายมีคนเอาน้องฮักแพงไปเปรียบเทียบกับน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ และบางท่านก็ได้คอมเมนต์ในเชิงลบ หาว่าบอสโจจะเอาน้องฮักแพงไปแทนที่น้องอุ๋งอิ๋ง จนบอสโจต้องออกมาชี้แจงในส่วนนี้ประมาณว่า อุ๋งอิ๋งจะมาแข่งกับใครไม่ได้ และผมจะเอาใครมาแทนที่อุ๋งอิ๋งก็ไม่ได้ อุ๋งอิ๋งคือลูกสาวผม คนอื่นผมบอกเสมอว่า นอกจากอุ๋งอิ๋งแล้วทุกคนคือลูกทีมของผม จะให้คนมาแทนที่อุ๋งอิ๋งมันแทนกันไม่ได้ ถ้าอุ๋งอิ๋งแยกร่างได้ ผมก็ไม่ต้องตามหาคนอื่นแล้ว ช่องหอสมุดเสียงก็เข้าใจและเห็นด้วยกับบอสโจนะคะ การที่บอสโจเฟ้นหานักร้องหน้าใหม่อยู่ตลอดเวลา ก็เป็นการเปิดโอกาสให้นักร้องท่านอื่นๆด้วย และไม่ใช่ว่านี่จะเป็นการว่าใครจะมาแทนที่ใครได้ค่ะ และนอกจากนั้นน้องอุ๋งอิ๋งก็ดังมากๆ แฟนคลับบ้านฮักต่างๆ ก็รักในตัวน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ บอสโจได้เผยอีกว่าไม่มีใครมาเทียบหรือแทนใครได้ แต่จะช่วยส่งเสริมน้องฮักแพงอีกแรงหนึ่ง เพื่อให้น้องฮักแพงดัง เจริญรอยตามอุ๋งอิ๋งแน่นอนค่ะ และบอสโจได้ตัดสินใจปั้นน้องฮักแพงสู่วงการหมอลำ ช่วงแรกก็จะให้หาประสบการณ์โชว์กับเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รู้จักก่อนในกลุ่มปิดในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ก่อนจะส่งประจำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสอง นั่นก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ